ไม่ มันมาเฟี้ยงไอ้ขวดลงทะเลมันโอเคไหม ไม่แล้วมันอ้างว่าไอ้ยูเป็นหัวหน้ามันน่ะยูต้องมาหาฉัน ไม่ยูต้องมายูต้องมาแค่นั้นแหละ ไอ้ยูไม่ต้องไปเรียกฉันว่าไอ้เรียนสายกับใครกูคนไทย ไม่ยูจะมาเปล่ายูจะมาเปล่า มันไม่เกี่ยวอ่ะยู ไอ้ลูกน้องที่มึงกินข้าวหัวเนี่ยมันมารังควานคนไทยอ่ะ
เจอของแท้เนี่ย
ไม่ มึงจะมาไม่มาพูดมา ไม่ใช่มึงคนไทยด้วยมึงจะมาพูดคนไทยด้วยกันน่ะมึงให้คนพม่ามาทำส้นตีนแบบนี้กูไม่ได้ ไม่ อ้าวมึงยอมรับเลยนะตอนนี้กูอัดเสียงมึงได้นะมึงบอกมึงยอมรับเลยนะพม่าเนี่ยลูกน้องมึง มึงจะมาใช่ป่ะ มึงรีบมามึงไม่ต้องรู้ว่ากูเป็นใครอ่ะแต่ตอนนี้มึงยอมรับเลยนะลูกน้องมึงคือพม่า โอเคมึงรีบมามึงรีบมาเลยนะ โอเค ไอ้ตรงข้ามร้านอาหารไอ้ชื่อร้านอาหารไม่รู้อาหารพยูนเนี่ย โอเคไหม มึงยอมรับเลยนะว่าพม่าลูกน้องมึงอ่ะ มึงยอมรับแล้วไอ้เหี้ยมึงรีบมามึงจะเป็นตำรวจส้นตีนอะไรมึงรีบมา มึงรีบมา
กลางโชว์ไปทีกลางโชว์ไปทีครับโอ้ยน่ากลัวโอ้ยกลัว
โอเค
กลัวจังเลย
ก็หินสั่นเลยอ่ะโอ้ยเท่เลย ไป เออโอ้ยน่ากลัวจังอัดค่ะอัดค่ะ
ไม่เราจะไอ้นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตำรวจอ้างว่าเป็นลูกน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจมา
มันมาใช่ไหม
มันบอกมันจะมาแต่
นี่นะคะ
เสียงแม่งละอ่อนมาก
ทุบขวดค่ะทุบขวดแตกแล้วก็โยนลงทะเลเนาะ
เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม
เด็ก เล่นเต็มเลย
มึงจะมา
เออ
ย่ำยีคนไทยแบบนี้ไม่ได้
อ้างว่ามีผู้กองเป็นหัวหน้า
เรามานั่งกินทุกวันทุกวันเราไม่เคยโยนขวดโยนแก้ว
เดินเดินอยู่ในเนี้ยครับ
เออ
เดินไปเดินมา แล้วก็มันขวดที่เขากินนั่นแหละเขาก็เตะมันไปกระทบแต่นั้นแตก
เขาเตะด้วยสาเหตุอะไร
น่าจะเมาเนื่องจากการเมาแต่ผมไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร
อ๋อ แล้วก็มีคนนักท่องเที่ยวเขาถ่ายคลิปไว้เกิดเหตุตามคลิปเลย
เพราะว่า ใช่ ใช่
เตะแล้วก็โยนเตะไปทางนู้นทางนี้เหรอตรงนู้นด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
ติดต เดี๋ยวน้องถามพี่กัน พี่อันนี้เหตุเมื่อวานได้มาตรวจเหตุเมื่อวานใช่ไหมน่าจะอยู่แล้ว เอาตัวไปเมื่อคืนแล้วเหรอ เหรอเมื่อคืนเลยนะพี่นะ อ๋อรวบเรียบร้อยไอ้พม่านะ
ไปกันประมาณ3คนเสร็จแล้วก็ น่าจะเมาแล้วก็ขว้างขวดลงในทะเลก็มีคนแจ้งตำรวจก็รีบไป ก็ตรวจสอบก็ไอ้คนไหนเมาเราก็ดำเนินคดีฐานเมาสุราประพฤติตนไม่สมควรน่ะตามนั่นนะครับและ อีกคนนึงเนี่ยอีกคนเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองก็ดำเนินคดี ส่วนไอ้คนที่ใส่เสื้อน่ะมันไม่เมามันห้ามเพื่อนมันไม่นั่นไม่เกี่ยวข้อง
อ๋อ
ก็เราก็เอาเป็นพยานแล้วก็เป็นล่ามนะครับและส่วนที่บอกว่าเป็นลูกน้องผู้กองอะไรเนี่ยต้องยอมรับว่าคือมันมีผู้กองอยู่คนหนึ่งของบ้านฉางเนี่ยเขาทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็จ้างไอ้พวกเนี้ย ออกเหล็กเป็นช่างเชื่อม แต่ไอ้คนหลบหนีเข้าเมืองเนี่ย มันเขาไม่ได้จ้าง
จ้ะ
ไอ้คนที่มีเอกสารอะไรเนี่ยเขาจ้างถูกต้องนะแต่ไอ้คนที่หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยเขาไม่ได้จ้างแล้วมันก็เป็นเพื่อนกันมันก็นัดกันมากินเหล้า
แต่เอาเขาไปอ้าง
ไปอ้างโอ้โหเป็นตำรวจอยู่นี้ไปอ้างใครกลัวไหมเอาถามคำ มีคนกลัวไหมจะโดนหนัก2 เท่านะ
เขาไม่รู้ไงท่านเขาเพิ่งเข้ามาเนาะก็เลยอ้างไปทั่วจริงๆก็แค่เป็นคนงานของไอ้คนที่อ้างเนี่ยคือไอ้คนขายาวที่ว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อส่วนไอ้คนถูกกฎหมายจะไม่ได้อ้าง
มันอ้างหรือเปล่ามันอ้างหรือไม่อ้างเราไม่รู้แต่ว่าเราไม่มี
ได้ค่ะก็คือผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะ
ในส่วนที่เขาอ้างผู้กองเนี่ยเรามองยังไงเป็นผู้กองที่ไหน
ผู้กองปอยเปตป่ะครับ ใช่ป่ะ ผู้กองที่นี่คงไม่มีลูกน้องแบบนี้หรอก
ใช่ครับใช่ไหม สงสัยเลย อ้างผู้กองเนี่ยคือเราสงสัยผู้กองอะไร
ผู้กองปอยเปตป่ะครับผมแล้วสงสัยเหมือนกันนะครับ
กำลังอาละวาดใช่ไหม
ใช่กำลังแรงเลยช่วงนี้ใช่ไหมครับ
แหมพี่มอง เอาผู้กองมาอ้างอีก ปอยเปตเหรอ
ปอยเปตครับ ถ้าเหมือนเด็กมาเล่นน้ำแล้วถ้าโดนเหยียบไปจะเป็นยังไงใครจะรับผิดชอบใช่ไหมครับ
จริงๆก็อยากให้เคารพกฎบ้านเราด้วยเนาะ
ใช่ครับอย่างนี้ต้องเจอพี่เต้อาชีวะ
ขอบคุณค่ะ
มาละมาละ ถอดเสื้อเอาเรื่องแล้วครับผม
เก็บที่ไหนกูเห็นมันยืนอยู่นี่กูยังไม่เก็บเลย
พี่เขารู้เรื่องอะไร
เอ้า ถอดเสื้อมาสองคนแล้ว
ก็ให้ไปเก็บไง
พี่แรกผมก็ไปทำคนผมผิดก็ผมขอโทษพี่เขาจริงๆนะพี่เขาก็ผมขอโทษนะเดี๋ยวเขามาซ่อมใส่เรา
ขอโทษแล้วไงแต่ว่าให้ไปเก็บ
ยังไม่ได้เก็บว่าพี่เขาพูดมาอะไรนี่
พี่เขาพูดว่าอะไร
พูดอะไร
ก็ญาติยูบอกว่าเขาเป็นลูกน้องผู้กองยูเป็นลูกน้องผู้กองกันเหรอ
นี่พี่สายผมนะ
ลูกน้องผู้กองเหรอ
พี่บอกว่าไปเก็บนี่ผมไปเก็บ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะทำผู้หญิงแล้วล่าสุด
แล้วไปเก็บ
ล่าสุดทำผู้หญิงแล้วนะเก่งจัง
ยังไม่เก็บว่าพี่เขาพูดมาอะไรนี่
เอาแล้วยืนอยู่ทำไมเอาทำไมไม่เก็บ
เออ ตัวเองโทรแจ้งตำรวจยังคะ โอเคเนาะ
ถ้าเผื่อเขาโดนต่อยจะได้เข้าไปช่วยเขา
ตัวเอง ไม่ เขาไม่โดนหรอกเขามีผู้ชายอยู่
ตำรวจกำลังมาแล้วค่ะ
ไม่ต้องมี
เออเออ
มาแล้ว
เดี๋ยวว่าพี่บอกไปเก็บนี่ผมนี่ไปเก็บใช่ไหมไม่ต้องพูดอันนี้เด็กผู้ชายผม
โอเคงั้นไปเก็บยืนอยู่นี่ไม่พูดอะไรแล้ว
อันนี้คนไทยไปไหนเดินมาใต้สะพาน
งั้นให้ผู้ชายเรียกผู้กอง